ในจีนนะคะตอนนี้ยอดเรื่องของการจัดส่ง PC นะคะหน้าจอ PC ตอนนี้ก็เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว ทั้งกลุ่มของผู้บริโภคแล้วก็กลุ่มขององค์กรธุรกิจนะคะสาเหตุก็เป็นเพราะว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ มีการ work from home กันมากขึ้น มีการเรียนออนไลน์กันมากขึ้น หน้าจอของ PC ก็เลยเป็นสินค้าที่มีความต้องการใช้เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยมีบริษัทวิจัยที่ชื่อว่า IDC ค่ะเขามีการสำรวจยอดการจัดส่งหน้าจอ Computer ส่วนบุคคลนะคะในจีน ไตรมาสแรกของปีนี้อยู่ที่ 7.55 ล้านเครื่องนะคะ เพิ่มขึ้นมาถึง 48.6% ถ้าไปเทียบกับปีที่แล้ว โดยยอดการจัดส่งไปยังองค์กรธุรกิจนั้นอยู่ที่ 4.41 ล้านเครื่อง เพิ่มขึ้นถึง 77.5% นะคะ ส่วนการส่งไปยังผู้บริโภคก็อยู่ที่ 3.14 ล้านเครื่อง เพิ่มขึ้นเหมือนกัน 20.9% โดยนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด -19 ค่ะ พฤติกรรมการบริโภคแล้วก็การทำงานของชาวจีนนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมทำให้มีการใช้งานจอมอนิเตอร์มากขึ้นหลากหลายขึ้นนะคะ ทั้งสำหรับความบันเทิง การเรียน ส่งผลทำให้ตลาดจอมอนิเตอร์ PC ในจีนนั้นเติบโตค่ะ โดยในรายงานก็บอกด้วยว่า Lenovo นะคะยักษ์ใหญ่ PC ระดับโลกนั้น เป็นผู้ที่มีการจัดส่งรายใหญ่ที่สุดนะคะ ช่วงไตรมาสแรก ส่วนแบ่งการตลาดประมาณ 21.7% โดย Lenovo นั้นจัดส่งหน้าจอ Computer PC รวมทั้งสิ้นประมาณ 1,640,000 เครื่องด้วยกัน อันดับ 2 ก็คือบริษัท AOC นะคะทำผลงานตามมา จัดส่งหน้าจอมอนิเตอร์ PC อยู่ที่ 1.48 ล้านเครื่อง เพิ่มขึ้นเหมือนกัน 38.9% ในช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ และอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ ยังมีวิดีโอที่น่าสนใจให้ได้ชมกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆ แล้วก็เข้าไปได้ใน Facebook TNN Live ค่ะ ช่องทางการรับชมของเรายังมีอีกหลากหลายช่องทางง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้แหละค่ะ